สวัสดีครับ เจอกันผมอีกแล้วนะนายพุทธบุตรหนูยังวันนี้สดใสไม่ไหวแล้วเหนื่อยนะครับมอมแมมนิดนึงเสื้อขาดด้วย พอดีไปเดินวนข้างนอกมานี่แหละก็ตามชื่อคลิป วันนี้ก็จะมารีวิวการติดตั้งแล้วก็ความเร็วแล้วก็อะไรนิดๆหน่อยๆของ Fiber Optic ของทาง Tree Broadband นะฮะก็คือ 3BB อ่ะนะก็ให้เขามาติดให้ก็ตามมานานแล้วเห็นเขาโฆษณามาพักหนึ่งที่เป็นโปรโมชั่นอยู่ตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วนะฮะก็ตั้งแต่ต้นปีมาผมก็ตามมาเรื่อยๆเขาไม่อยู่ในพื้นที่ให้บริการสักทีอ่ะเพื่อนๆที่เล่น Facebook อยู่หลายๆท่านก็จะรู้ว่าบ้านผมเป็นบ้าน node ของ Tree Broadband ใช่ไหมก็มี Fiber มาห้อยอะไรไว้แล้ว แต่ว่าก็ยังไม่พร้อมให้บริการ แต่ว่าเนี่ยมีแล้วก็เลยลองขอไปดู ปรากฏว่าแค่ 6 วันเองเขามาติดตั้งให้แล้ว ผมขอไปจันทร์ที่แล้ว วันนี้วันอาทิตย์ที่ 13 ตุลา 2013 มาแล้ว ก็โอเค เร็วเร็วมากนะครับ ก็ผมก็ได้ไปตามดูงานดูอะไรพวกนี้ของพี่ๆเขาเขาก็ทำให้ดีอะไรก็เร็วดีนะก็ทดสอบใช้แล้วก็ประทับใจยอดเยี่ยมมาก ถึงกระนั้นเดี๋ยวก็ตามไปดูในรีวิวท่อนหลังแล้วกัน แต่ตอนนี้ขอเกริ่นนำก่อนนะครับ ก็หลายท่านก็สงสัยอ่ะเพื่อนๆใน Facebook ก็ถามมาว่า Fiber Optic คืออะไร อยากขออยากใช้มันเร็วเห็นเขาโฆษณาว่าเร็ว แล้วมันต่างกับอินเทอร์เน็ตที่เราใช้อยู่ยังไงอุ้ยสายตก <laughs> โอเคนะครับ Fiber Optic เนี่ย ถ้าแปลให้ตรงตัวเลยก็คือใยแก้วนำแสง Fiber ก็เป็นใยเส้นใยอะไรเงี้ย Optic ก็เกี่ยวกับพวกประมาณ optical อ่ะ เกี่ยวกับแสง เกี่ยวกับการผ่านของแสงอะไรเงี้ยก็ Fiber Optic ตรงตัวก็เป็นใยแก้วนำแสง Fiber to the Home FTTH ก็คือการลาก Fiber Optic เข้าบ้านก็คือการเรียกเป็นชื่อสั้นๆ ชื่อเล่นของการให้บริการ Fiber Optic ถึงบ้านนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะมันเป็นแสงโดยปกติแล้วอินเทอร์เน็ตตามบ้านที่เราใช้อยู่ที่เป็น ADSL หรือว่า VDSL หรือว่าเคเบิลโมเด็มอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเน้นเป็นสายทองแดงซะส่วนใหญ่นะครับ ก็อย่าง ADSL เนี่ยคือสายที่เข้าบ้านมาหลายๆท่านก็จะเห็นว่ามาเป็นสายโทรศัพท์เลย ก็หลายท่านอาจจะขอใช้บริการโทรศัพท์ด้วย หรือว่าอาจจะไม่มีก็แล้วแต่ คือสัญญาณ ADSL เนี่ยก็เป็นสัญญาณดิจิตอลตัวหนึ่งที่วิ่งผ่านสายทองแดงมา ซึ่งการวิ่งผ่านสายทองแดงมาเนี่ยแล้วก็อยู่ outdoor อยู่นู่นอยู่นี่มาเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างสูงมากไม่ว่าจะข้อจำกัดในเรื่องระยะทางให้บริการ ซึ่งจำกัดมาก แล้วถ้าแบบฝนตกฟ้าร้อง ถ้าสายเก่าหรือสายมีปัญหาหรือชำรุดเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะแบบเกิดปัญหาได้ คือมีเสถียรภาพที่ คือเมื่อก่อนน่ะอาจจะสุดยอดสูงมาก เพราะว่าคอนเทนต์อะไรก็ยังไม่ได้ใหญ่เหมือนสมัยนี้ความเร็วก็จะอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าเมก หรือว่าถ้าเป็น VDSL ก็ใหญ่หน่อยก็เป็น 100 เมกได้ในระยะที่จำกัด แต่ยุคนี้เนี่ยเป็นอีกยุคละใยแก้วนำแสงหลายๆประเทศเขาก็ ไปทั่วประเทศแล้วอ่ะคือความเร็วมันได้เยอะมากมันได้กิกหนึ่งเลย10กิก อย่างเงี้ย ฟังไม่ผิดฮะ1กิกะบิตต่อวินาทีถึงบ้าน10กิกะบิตต่อวินาทีถึงบ้านเขาไปกันถึงโน่นแล้วและทีนี้ 3BB ก็ให้บริการแล้วแหละผมก็เห็นโฆษณาอยู่เต็มกรุงเทพเลยความแตกต่างหลักๆเนี่ยคืออย่าง ADSL เนี่ยเมื่อก่อนเราอยู่ที่บ้านนะ เขาก็จะมีสายโทรศัพท์มาให้เส้นหนึ่งใช่ไหมตามบ้านเราก็จะขอ ADSL เพิ่มมาคือในสายเส้นหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีสัญญาณอนาล็อกก็เป็น 56K เป็น คือเหมือนกับ 2G 3G อ่ะไอ้พวก ADSL นี่ก็ประมาณว่า 3G ก็เปิดเป็นสัญญาณดิจิตอลก็เป็นสัญญาณที่อยู่บนเส้นเดียวกันเหมือนกระจายสัญญาณเหมือนกันแต่ว่าเป็นดิจิตอลมันก็จะได้ ความนิ่งที่มากขึ้นเสถียรภาพที่มากขึ้นคือเมื่อก่อนมันก็มี fiber optic แล้วนั่นแหละครับเพียงแต่ fiber optic เขาจะมาห้อยจนสุดที่จุดกระจายสัญญาณ DSL อีกที คือจะไม่ได้มาถึงบ้านเราตรงๆเขาจะใช้ตัวนั้นจ่ายสัญญาณผ่านสายโทรศัพท์มาให้เราผมก็พูดวกไปวนมาไม่รู้งงหรือเปล่านะแต่ทีเนี้ยตัวนี้จะต่างกันคือ เขาจะลากเข้าบ้านเลยแล้วมันต่างกันยังไงก็คืออย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกใช้สายทองแดงอ่ะจะมีศักยภาพที่ต่ำกว่าความเร็วที่จำกัดแล้วก็มีอุปสรรค ผ่านระยะทางเยอะแยะก็จะทำให้หลายๆอย่างเนี่ยถูก จำกัดไว้บนเพดานที่ไม่สูงนัก ก็จะมีทั้งเรื่องความหน่วงเวลา แล้วก็ค่าความเร็วที่ได้ไม่เยอะที่เราเรียกว่า ping time นะครับมันก็กว่าจะ ping แล้วปองกลับไปหาตัว ต้นทางการเชื่อมต่อเนี่ยก็จะมีความหน่วงมากกว่าคือจาก fiber optic ที่มาลงตรงนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีความหน่วงอยู่แล้วนะ แล้วก็มาถึงบ้านเราผ่านสายทองแดงผ่านอุปกรณ์ IP DSLAM ที่จ่ายสัญญาณมาให้เราเนี่ยก็จะมีหน่วงเข้าไปอีกชั้นหนึ่งก็จะมีไป10กว่า millisec 20 30เยอะแยะเลยบางคนได้น้อยหน่อยก็ fiber optic เขาอาจจะอยู่ใกล้ backbone หน่อยก็จะ millisec เดียวแล้วก็มาเจอ ADSL อีก15อะไรเงี้ยบางคน ADSL ก็จะได้ต่ำเหลือ15 10 ต้นๆก็มีกันบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็เยอะเลย20 30 40 50 60โดยเฉพาะยุคที่เขาไม่ได้เอา fiber optic มาจิ้มที่ IP DSLAM อะยุคที่ยังเป็นสายทองแดงล้วนๆอยู่ตั้งแต่สมัยก่อนนู้นโอ้โหมัน สุดยอดเลย ping เยอะมากแต่ด้วยไอเนี่ย ping เหลือนิดเดียวเหลือหลักเดียว1 2 3 4 5แล้วแต่ว่า fiber optic กว่าจะมาถึงบ้านคุณเนี่ยมันจะ มากี่หอบ กระจายมากี่ครั้งนะความต่างก็คือหลักๆก็คือ latency ping time น้อยแล้วก็ความเร็วเยอะอย่างที่บอกสายเส้นหนึ่งวิ่งได้เป็นกิกเลย อย่างเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ในตู้เดียวกันหรือคอมพิวเตอร์ตามบ้านที่เป็น network เนี่ยถ้าเขาจะใช้ความเร็วสูงมากอะแทนที่เขาจะใช้สายแลนทองแดงเขาก็จะใช้ fiber optic เหมือนกันมันก็จะวิ่งได้ถึง10กิกะบิตต่อวินาทีเลยทีเดียวซึ่งมันสุดยอดมากนะเอาเป็นว่าคร่าวๆเนี่ย fiber optic คือ เรียกว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นนวัตกรรม ตอนนี้ก็มีใช้กันทั่วไปแล้วเพียงแต่บ้านเราอาจจะเพิ่งเอามาให้ใช้กันตามบ้าน ซึ่งก็เป็นนิมิตหมายที่ดีฮะ การเชื่อมต่อในบ้านเราก็จะมีศักยภาพสูงขึ้น การ up speed ก็จะแบบทำได้ง่ายขึ้น นะ ต่อไปราคาอินเทอร์เน็ตก็จะถูกลง แล้วก็ข้อจำกัดด้านความเร็วก็จะหมดไป มันยอดเยี่ยม มันสมควรมีมานานแล้ว แต่ว่ามีคนเปิดประเด็นอยู่คนเดียวก็คือ 3BB ค่ายอื่นเขาก็ทำแค่บางพื้นที่ก็มี CAT บ้าง TOT ก็มีบ้าง ก็มีอยู่จริงๆ หลายคนเขาก็ใช้อยู่ ก็มีหลายเจ้าเลยแหละ แต่ว่าเจ้าที่เปิดตัวโหมแรงตอนนี้ก็คือเจ้านี้ แล้วก็ขยายจริงจังมาก โอเค โม้เยอะแล้ว เดี๋ยวพาไปดูการติดตั้งครับว่าพี่ๆเขาทำไงบ้าง แล้วเดี๋ยว เราทดสอบให้ดูกัน วันนี้จะมาติดตั้ง Fiber Optic กันนะฮะ ของ Tree Broadband ก็คือสายบ้านผมเนี่ยจะห้อยมาตามแนวยางจากนู่น อันนี้จะเป็น node ของ ADSL นะครับ เป็น IP DSLAM แล้วก็มี Hotspot อะไรตรงนู้น แต่ว่า ตัว Fiber Optic เนี่ย ตัวจุดกระจาย จะอยู่ตรงปากซอย นะ ซึ่งผมก็จะ เดินไปตรงนี้แหละ ตามแนวสายไป นี่ก็มี Fiber Optic อยู่แล้วครับ แต่ว่าเป็น ส่วนของที่มาเชื่อมเข้ากับ IP DSLAM อีกที ส่วนที่จะกระจายเป็น Internet Fiber to Home เนี่ย จะอยู่ปากซอยตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูกันครับ ก็มาถึงปากซอยแล้วครับ พี่ๆก็จอดรถตรงนี้ ก็สายก็จะขึ้นตามแนวข้างบนไป นี่ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ไปบรรจบตรงนู้นฮะ เห็นว่ากล่องดำๆ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูใกล้ๆอีกที แล้วนี่ก็คือจากปากซอยมาทางซ้ายมือนะฮะ จะเห็นว่ากล่องดำๆนั่นแหละ นั่นก็คือ ตัวกระจายสายออกไปอีกที พี่เขาก็กำลังจะเดินสายเข้าบ้านให้นะครับ ก็เข้าไปทางเดิมนั่นแหละ แล้วนี่ก็ เป็น ชุดสายที่พี่เขาจะใช้ฮะ จะเล็กกว่าสายหลักหน่อย ตามนี้ ก็ห้อยขึ้นไปจากบนนู้นเลยทีเดียว ยิงตรงเข้าบ้านเลย แล้วตรงนี้ก็มีกล้องวงจรปิดพอดีฮะ อยู่ใกล้กันไปหมด เป็นเหมือนประมาณว่าเป็นจุดสุมหัวของแถวนี้เลย ตรงนี้จังชั่นเลย ตอนนี้มีปัญหานิดหน่อยฮะ เข้าถึงยากเลยกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตอนเริ่มต้นเขาถึงเอามาไว้ตรงนี้เนี่ยมันรกมาก แล้วคนจะติดยังไงอะไรเนี่ย งานเหนื่อยพี่เฮ้ย <laughs> เดินเข้ามาซื้อขนมเซเว่น <laughs> เจอพระเอก ดาราจำเป็นประจำคนนี้ ระหว่างที่พี่ๆเขาจัดการผมก็มาโซยข้าว ดูข้างๆเซเว่นนี่อยู่ตรงนี้เองฮะ หิวฮะ นะครับก็จุดแรกก็เชื่อมไปแล้วนะก็เชื่อมเข้ากับตัวจุดกระจายสัญญาณนะฮะ รกไปหมดเลย ประเทศไทย <laughs> นะอย่าว่าแต่ภาครัฐวิสาหกิจหรือรัฐเลยฮะเอกชนยังเดินสาย <laughs> มาอยู่ตรงนี้ได้เลยสุดยอดมากพี่เขาก็งงเหมือนกันว่าทำไมคนที่ mark จุดมา ลงตรงนี้ถึงเอาไว้ลึกลับขนาดนี้ ต้องขึ้นต้นไม้เลยทีเดียวโอเค อ่ะเดี๋ยวเขาก็เข้ากันไปเรื่อยๆแล้วแหละก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สายติดกิ่งไม้ฮะเลยต้องสอย อุปสรรคมีได้ทุกที่ ช่วยกันทำงาน สายห้อยสายอะไรผมก็มาคอยยืน เกี่ยวสายให้พี่เขา <laughs> เดี๋ยวเส้นนี้ก็คงต้องเกี่ยวอีกเขาทำกัน2คนนะ ก็เห็นใจแดดร้อนช่วยๆกัน ขึ้นเดินสายข้างบนเสร็จแล้วผมเลยถือโอกาสมัดสายเดิมที่หลุดจาก ที่ยึดไว้ด้วย นี่สายเก่าฮะส่วนสายใหม่อยู่ด้านนอก สายใหม่อยู่ตรงนี้นี่สายเก่า2เส้นอันนี้ข้างล่างฮะพี่เขาก็จะเดินสายตามแนวเดิมมา เขาก็จะมาเข้าห้อง นี่ก็เลื่อนมาจากตรงนู้นแล้วก็ เข้ามาแนวเดิมฮะ
พอยังพี่นะ
เข้าไปข้างใน นี่เดินเข้ามาในห้องฮะ
อีกหน่อยนะ
ทะลุมา ผมจะไปไว้ตรงนี้
เริ่มแน่
นี่ครับพี่เขาเดินเข้าสาย อันที่ตัดนี่เป็นลวดใช่ไหมครับ
สแตนครับเป็น
อ๋อ
ยึดโครงสร้าง
ตัวมันจริงๆมีแค่2เส้น
ลง YouTube ป่ะพี่
ใช่ครับรีวิวให้คนดู
อ๋อหัวเรื่องอะไรบอกด้วยพี่
วัดไป ได้
ได้ไปดู
มันคืออะไรอะครับอันนั้น
อันไหนฮะ
น้ำมันนี่อะไรครับ
เป็นแอลกอฮอล์ครับ
อ๋อ
ฮะ
โอ้เรียบร้อยพี่ขอดูหัวใกล้ๆหน่อยครับ อันนี้หัวนะครับนี่ที่เขาต่อให้เรียบร้อยแล้ว
พี่เก็บแล้ว
โอเค อ๋อหัวแข็งเป็นหัวอ่อน คือสายที่มาตรงๆนี้ยังเป็นหัวแข็งใช่ไหมครับ อันนี้ทดสอบ
พี่นะ
ปรากฏว่าผ่านนะไม่มี
จัดการเลยพี่
loss ติดไว้บนกำแพงครับ อันนี้ติดตั้งอุปกรณ์เสร็จแล้วนะฮะก็เอาคร่าวๆผมก็ set up พวกเราเตอร์อะไรเรียบร้อยตั้ง access control ส่วนตัวที่จำเป็นต้องใช้ไปก็มา speed test ให้ดูกัน begin ฮะ begin เริ่มต้นนะ เรื่องปิงแน่นอนว่าน้อยอยู่แล้วครับ ส่วน speed นั่นก็เป็นการ burst ตามปกติด้วยการ test ผ่านเบราว์เซอร์นะฮะ ความเร็วก็ประมาณนี้แหละ 30 ต้นๆ แต่อย่าไปเชื่อเยอะ วิ่งแล้วใช้งานได้สัก 30 31 32 นี่ก็ดีมากแล้วฮะ speed test คือเขาให้เราวิ่งเต็มๆอ่ะ มันเป็นการทดสอบแบบยิงตรงอ่ะ มันไม่เหมือนการใช้งานจริงอยู่แล้วที่มีอุปสรรคเยอะ ไม่ว่าจะ user ที่ใช้ เชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์นั้นๆเยอะอะไรอีกมากมายนะฮะ ก็อาจจะไม่ถึง 30 เมกไปหรอก เราเชื่อมต่ออะไรแล้วเราใช้งานได้ถึง 30 เมกจริงๆเนี่ย คืออะไรที่แบบ เขาปล่อยให้เราได้เยอะมาก หรือว่าอาจจะเป็นพวก peer to peer อะไรเงี้ย อย่างนั้นอาจจะได้เยอะ มีความเร็วที่ได้ก็ประมาณนี้ครับ ก็โอเคนะ ส่วนก็อย่างที่เห็นน่ะ คนที่ใช้อินเทอร์เน็ตแล้วสังเกตบ่อยๆ ก็จะเข้าใจนะ คืออย่างที่เห็นน่ะ ก็แพ็กเกจ ตัว Fiber Optic เนี่ย จะให้ ออกนอกประเทศไม่ต่างกับพวกโปรแพ็กเกจของ Tree Broadband นะฮะ คือจะดีกว่าแบบ 990 เฮ้ย จะดีกว่าแบบ 590 พูดผิด จะเหมือนพวก 900 กับ 1,490 กับ 2,000 อ่ะ อินเตอร์จะอยู่ในคลาสเดียวกันนะ จะไม่ดีเท่าพวกแบบ Premier อะไรอย่างนั้นอ่ะ ซึ่งก็ตอนนี้ก็ คงไม่มีใครใช้แล้วมั้ง ก็ถือว่ากลางๆอ่ะก็โอเค ก็ดีก็มีเสถียรภาพผมใช้มาเป็นปีๆแล้วก็ใช้แพ็กเกจประมาณเนี้ยก็โอเค แต่ว่าก็เปลี่ยนสายเป็น Fiber Optic แล้วก็ความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างที่เห็น ก็ยอดเยี่ยมครับ หลังจาก speed ก็มาดู ping อีกอย่างฮะ นี่คือ ping แบบ เราสั่ง ping เอาพันทิปแล้วกัน เป็นกลางสุด เพราะคนไทยใช้เยอะ ก็ประมาณนี้ฮะ ประมาณ 4 millisecond ถามว่าน้อยไหม ก็ถ้าคิดซะว่าเป็นอินเทอร์เน็ตตามบ้านก็น้อยนะฮะ แต่ว่ามันคงไม่น้อยเท่าการที่เราไปนั่ง อยู่ตรง backbone หรือว่าอยู่ที่ อินเทอร์เน็ต Data Center หรืออยู่ที่ ISP เลยอะไรอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ากว่าเราจากตรงเนี้ย จะไปถึงที่ ISP เนี่ย ก็ผ่านหลายอย่างเหมือนกันนะ ต่อให้เป็นใยแก้วนำแสงก็เถอะ แต่ว่าก็เป็นใยแก้วนำแสงที่เพียงแต่ไปเชื่อมถึงจุดกระจาย และจากจุดกระจายก็ไปหา จุดหลักอีก จากจุดหลักก็ถึงจะค่อยเข้าเราเตอร์ของ ISP แล้วก็ถึงจะไปออกสู่อินเทอร์เน็ต ข้างนอกนะฮะ ก็ตามนี้ เดี๋ยวผมจะลองtrace route ให้ดู trace route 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 โอเค หลังจาก ping เราก็มาลอง trace ดูฮะ เห็นไหมว่า หลังจากแค่กระโดดออกจากเราเตอร์ของผมแล้วไปที่ Tree Broadband เลยเนี่ย ก็เป็นอย่างนี้ซะแล้วเห็นไหม คือ Fiber Optic เนี่ยเขาจะวิ่งพุ่งไปตรงๆหา ISP เลยฮะ จากจุดกระจายเนี่ย คือไม่ได้ผ่านอะไรเป็นพิเศษอ่ะ มันจะไม่เหมือน ADSL ADSL ก็ยิงตรงเข้า IP DSLAM จาก IP DSLAM ต้องวิ่งผ่าน Fiber Optic ไปเข้า ISP อีกที ถ้าอย่าง Fiber Optic อย่างที่คนเห็นเนี่ย ก็คือพุ่งตรงเลย พุ่งตรงเข้า ISP เลย ก็ยิง ยิงตรงไปแล้วก็ authenticate ผ่านตัวระบบเองเลยก็อย่างที่เห็น hop มันจะน้อย hop เบื้องต้นนะฮะ แล้วก็ latency ก็เด้งขึ้นตั้งแต่ช่วงยิงหา ISP เลย คือถ้าเราจะให้ latency น้อยเนี่ย มันก็ต้องให้น้อยตั้งแต่ช่วงแรกแล้ว แต่ต้องเข้าใจว่าการกระจายสายของ Fiber Optic เนี่ยมีหลายขั้นตอนกว่าจะมาถึงบ้านเราอะ การที่จะแบบสูงขึ้นไปถึง 3 4 5 เนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดามาก จะหวังให้เป็น 1 2 หรือน้อยกว่า 1 นี่ก็คงยากนิดหนึ่งนะ ก็อย่างที่เห็นครับ เราทำให้ดูตามนี้ ตามนั้นครับ ก็เห็นกันไปแล้วว่าใช้ได้ระดับหนึ่ง อย่าง ping time เนี่ยก็น้อยพอตัวเลย speed ก็เต็มที่ซัดกันเต็มเหนียว นี่คือตอนนี้เขาจำกัดให้เราแค่นี้เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวราคาก็อาจจะยังมีการกู้ คือคืนทุนกันบ้างนะ30 เมก 1,200 นี่ผมว่าก็เยอะถ้าให้เยอะแล้วสำหรับบ้านเรา อัพโหลด3 เมกเทียบกับเจ้าอื่นก็ ใจป้ำเลยแหละ แต่ว่าผมว่าในอนาคตเขาน่าจะให้ได้เยอะกว่านี้อีก ดีไม่ดีเราอาจจะได้เห็น 100 เมกะบิต ในราคาไม่เกิน 3,000 บาทในอีกไม่กี่ปีนี้ก็ได้ หรืออาจจะเยอะกว่านั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะ เราก็มาลุ้นกันว่าทิศทางอินเทอร์เน็ตบ้านเราจะเป็นยังไงนะฮะ 3G เองก็ ยังลุ้นๆกันอยู่ อยู่ในเมืองอ่ะ ถ้าหาอินเทอร์เน็ตมีสายได้ ใช้มีสายดีกว่า เชื่อผมนะครับ มันศักยภาพดีกว่ากันมาก โดยเฉพาะคนทำงานเนี่ย ใช้อัปโหลด ดาวน์โหลดแบบจำเป็นต้องใช้สูงเนี่ย ใช้ Fiber Optic เนี่ย เสถียรภาพสูงส่ง คงทน ยาวนาน ใช้กันลืมลูกลืมหลานเลยทีเดียว เร็วอะนะ อย่างงานผมก็เน้นอัปโหลดด้วยก็ได้เพิ่มมาอีกนิดหน่อยก็ยังดี นะครับ ก็เอามาให้ดูกันเท่านี้ หวังว่าเพื่อนๆจะ ได้ข้อเปรียบเทียบได้อะไรกันบ้าง ก็ ผมอาจจะพูดเยอะไปหน่อย คือบ่นตามภาษาอารมณ์ผมนะ <laughs> โอเคนะครับ วันนี้พอแค่นี้แหละ แล้วไปเจอกันใหม่กับผมนายพุทธบุตรนุยังนะครับ สวัสดีครับ